สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาอยู่ที่วัดกาหลงนะครับ ตำบลกาหลง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาไหว้หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ มาชมบารมีนะครับหลวงปู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบริเวณภายในกันนะครับ ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนสักการะบูชาหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะพาพี่น้องย่างชมบริเวณโดยรอบวัดกาหลงแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกาหลงนะครับ มาพาพี่น้องมาชมบารมีของหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ หลวงปู่สุดองค์โตนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ผมก็เข้าไปทำการสักการะบูชาเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เมื่อกี้ก็ไปบูชาดอกไม้อยู่จุดพุ้นนะครับพี่น้องครับ จุดทางเข้า ก็มาจุดกราบไหว้บูชาตรงนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นหัวใจนะครับ หัวใจหลวงปู่สุดนะครับ นี่เป็นองค์จำลองนะครับพี่น้อง นะ เป็นเสือนะครับ เสือนี่คือสัญลักษณ์นะครับของหลวงปู่สุดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชมบริเวณโดยรอบ องค์หลวงปู่สุดองค์โตนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นเสือสามมิตินะครับพี่น้อง นี่นะครับ เสือตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ ข้างหลังเป็นวิหารนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชมนำกันล่ะพี่น้องครับนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชมบริเวณโดยรอบก่อนนะครับ ค่อยจะขึ้นไปวิหารนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์บูชาดอกไม้ เต็นท์จุดสักการะบูชานะครับพี่น้องนะครับ มีฮ่มอย่างดีเลยนะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ บ่ต้องย้านฮ้อนนะครับพี่น้อง มานี่ มีแต่ความร่มเย็นนะครับ ถ้าเดินออกมาข้างหลังนี่ก็จะเป็นพระวิหารนะครับ วิหารหลวงปู่สุดนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเดินชมบริเวณโดยรอบ เพิ่นจัดสวนจัดต้นไม้อย่างสวยเลยนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ มาไหว้ขอพรนะครับ สักการะบูชานะครับ หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับพี่น้องครับ พระอุโบสถก็สวยงามนะครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านนะครับ มีคนดูแลทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพระวิหารกันนะครับ นี่สถานที่นะครับพี่น้องครับ สถานที่ไหว้พระปิดทองเช็คอิน ภายในวัดกาหลงนะครับพี่น้อง กราบนมัสการพระพุทธชินราชนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ ก็คือทางพุ้นนะครับพี่น้องครับ พระอุโบสถนะครับ หลวงปู่สุด องค์ใหญ่ วิหารไม้สักนะครับ วิหาร ภปร นะครับพี่น้องครับ ตามนี้เลยนะครับพี่น้อง เพิ่นก็จะมีลูกศรบอกตามจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปวิหารก่อนนะครับ ผมจะพาพี่น้องเข้าไปชมพระวิหาร สะอาดสะอ้านนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเพิ่นทำความสะอาด นี่ก็เป็นวิหารหลวงปู่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนำกัน
โอ้ย 17 ไม่ใช่
นะครับพี่น้องครับ ภายในวิหารนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ เก่าแก่นะครับ ที่ให้พี่น้องเข้ามากราบไหว้นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่สุดนะครับ พี่น้องครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุดที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารนะครับ ข้างบนนี่เป็นหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับ เป็นวิหารหลวงพ่อแดงนะครับ พี่น้องครับ สวยงามนะครับ เข้ามาทางใน เข้ามาทำบุญนะครับ ปิดทองได้นะครับ พี่น้องครับ ขอพรเพิ่นได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมพระพุทธชินราชภายในพระอุโบสถนะครับ นี่เป็นภาพวาดฝาผนังนะครับ อยู่ในพระวิหาร ภปร นะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ ในหลวงนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ เพิ่นเป็นผู้วางศิลาฤกษ์นะครับ พระวิหารหลังนี้นะครับ พี่น้องครับ วิหาร ภปร นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพระอุโบสถกันนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเดินออกจากวิหารนี่ก็จะเป็นหลังหลวงปู่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปในพระอุโบสถนะครับพี่น้องครับ กราบพระพุทธชินราชนะครับ จำลองนะครับ พระประธาน ณ อุโบสถนะครับพี่น้อง นี่เป็นเสมาหินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปไหว้พระข้างในนะครับ เพิ่นเปิดบ่ เพิ่นบ่ได้เปิดนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เปิด น่าจะมีงานพิธีปลุกเสกแหละครับพี่น้อง พุ้นทางในนะครับ อาจจะมีงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เป็นบริเวณภายในวัดนะครับ ร่มรื่นดี พี่น้องมีวันหยุดวันว่างก็มาเที่ยวนะครับ มากราบหลวงปู่สุดองค์โตได้นะครับ ขอพรนำเพิ่นได้นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินถ่ายไปบริเวณรอบๆ แล้วครับพี่น้อง ข้างๆ ก็เป็นชุมชนนะครับ เป็นบ้านเป็นชุมชนนะครับ พี่น้องครับ คนก็มาหลายอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นป้ายไฟวัดกาหลงครับพี่น้องครับ วัดกาหลงเวลคัมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ข้างในเต็นท์กันนะ มันจะมีจุดให้ เดี๋ยวจำลองเป็นจุดภาพจำลองให้ชมอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ผมพาพี่น้องเดินไปชมบารมีนะครับของหลวงปู่สุด แล้วก็ขึ้นไปวิหารหลวงพ่อแดงนะครับ ตอนนี้ได้ลงมาแล้วนะครับ มาอยู่ในเต็นท์อำนวยการนะครับ พี่น้องครับ พาพี่น้องมาชมหุ่นจำลองนะครับ นะ หุ่นจำลองวิถีชีวิตนะครับ ของชาวกาหลงนะครับ พี่น้องครับ แถวนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดนาเกลือนะครับ นี่ครับ ฝั่งพุ้นนะครับ จะเป็นที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ พี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นหม่องเช่าบูชานะครับ ทำบุญบูชาดอกไม้นะครับ ธูปเทียนนะครับ พี่น้องครับ คนก็มาเรื่อยๆ นะครับ พี่น้อง คนก็มาสักการะบูชาหลวงปู่อยู่เรื่อยๆ นะครับ ร่มเย็นดีครับ เงียบสงบดีครับพี่น้องครับ สัญลักษณ์นะครับ วัดกาหลงนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ ตรงนี้จะเป็นแผนผังนะครับ เสนาสนะวัดกาหลงนะครับพี่น้องครับ ไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เบิ่งกันนะครับ ไปครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ หรือว่าเฟซบุ๊กโต้งอีสานพาเที่ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวสถานที่ใด ไปรับชมอีหยังนะครับ ติดตามกันไปนะครับพี่น้อง ก่อนสิจากกันก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ ให้กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ